بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มี โอกาสได้มาร่วมกันในการละหมาดฟัรดูนะครับ ในยามเช้านะครับเป็นญะมาอะห์ครับอันนี้ก็เป็น เป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นวาระที่เราได้กำหนดไว้ว่าเป็นวาระของชีวิตนะครับที่เหลืออยู่ของเรานี่นะเราก็จะพยายามรักษา อามานะห์ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักษาสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในฐานะที่เราเป็นอุมัตเป็นประชาชาติของท่านนะครับแล้วก็จะทำทุกวิถีทางนะครับที่จะเชิดชูดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สูงส่ง นะครับที่จะ เผยแพร่นะครับ แนวทางของอิสลามตามอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ ได้ได้น้อมรับแล้วก็ตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั่นเองนะครับพี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานอัลกุรอานมานะครับได้บอกข้อมูลต่างๆนะทั้งเรื่องราวในอดีตในประวัติศาสตร์นะทั้งในปัจจุบันแล้วก็เรื่องที่เราจะต้องไปพบ เจอเจอในวันอาคิเราะห์นะครับว่าเราจะต้องพบปะเจอเจอกับอะไรบ้างนะครับเพื่อให้เรานั้นจะได้เตรียมตัวเราให้พร้อมนะครับในการที่จะเผชิญกับวันนั้น นะครับเพราะวาระเวลาของชีวิตของแต่ละคนนั้นมีจำกัดนะแล้วก็เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้ให้เราได้รับรู้นะครับเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเวลานั้นมาถึงแล้วนั่นเองซึ่งไม่อาจที่จะ ให้ล่าช้าไปสักนาทีเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะหน้าที่เราก็คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นะครับในการดำเนินชีวิตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์ตอฮาซูเราะห์ที่ยี่สิบนะครับแล้วก็อายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับอัลลอฮฺบอกว่านะ วะมันอัรฎออันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันฎันกา วะนะฮชุรุฮูยามัลกิยามะติอะมานะครับอายะห์นี้อัลลอฮฺบอกนะครับว่าและผู้ใดก็ตามที่ผินหลัง จากการรำลึกถึงข้านะ ผินหลังก็คือไม่สนใจอ่ะนะไม่สนใจที่จะใส่ใจที่จะปฏิบัติตาม คำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวานะครับหรือไม่สนใจที่จะหาความรู้ ไม่สนใจไม่นำพาที่จะ ปฏิบัตินะเราคิดว่าเราจะมีชีวิตในดุนยาในพอละนะ ใครจะเป็นยังไงก็ช่างนะขอให้เราได้สุขสบายก็พอละไม่สนใจใครไม่ได้ช่วยเหลือใครไม่ได้ ที่จะ ไทำทุกอย่างที่ท่านรอซูลได้ปฏิบัตินะเราคิดว่าเราตัวรอดอย่างเดียวพอแล้วนะ เนี่ยอัลลอฮ์บอกผินหลังจากการรำลึกถึงข้านะเรื่องละหมาดไม่ต้องพูดถึงเลยนะทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับหรือทำแบบ อะไรอะทำแบบเสียไม่ได้ทำแบบให้มันพ้นพ้นตัวไปนะไม่ได้มีคุชัวไม่ได้มีความ นอบน้อมในเวลาทำการละหมาดเลย นะ อัลลอฮ์บอกใครก็ตามที่ผินหลังจากการรำลึกถึงข้าเนี่ย ถ้าจริงสำหรับเขานั้นก็คือการมีชีวิตอยู่อย่างคับแค้นนะสำหรับเขาเนี่ยจะมีชีวิตในดุนยาอย่างคับแค้นตรงนี้ก็คือหมายความว่าแม้ว่าเราจะเห็นจากภายนอกเนี่ยว่าเขาสุขสบายเหลือเกินนะเขาน่าจะจะจะมีชีวิตอย่างสุขสบายเขาไม่ไม่น่าที่จะลำบากไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรแต่จริงๆแล้วอ่ะ ในความเป็นจริงเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างคับแค้นเราจะเห็นนะครับว่าคือบางครั้งคนที่เราที่เราทุ่มเทกับดุนยาเนี่ยโดยที่ทิ้งอาคิเราะห์ไปเลยเนี่ยนะหัวใจมันก็จะผูกพันอยู่กับดุนยาอยู่ตลอดได้หนึ่งก็อยากจะได้สองได้ร้อยก็อยากจะได้พันได้หมื่นก็อยากจะได้แสนได้ล้านก็อยากจะได้สิบล้านได้สิบล้านก็อยากจะได้ร้อยล้านอยู่อย่างเงี้ยครับมันจะไม่มีวันพอไม่มีวันยุตินะครับแล้วก็มันมีแต่ความอยากจะได้อยู่ตลอดหัวจิตหัวใจมันก็จะมีแต่ความ รุ่มร้อนมีแต่ความที่จะเอาชนะค้าคาที่จะแข่งแย่งชิงดีกันจะเดินไปถึงจุดนั้น นะครับอ่าเนี่ยถ้าเราเราเราสังเกตดูนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นอัลลอฮ์บอกว่า สำหรับเขาก็คือการมีชีวิตอยู่อย่างคับแค้นนะและเราจะให้เขาฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์เนี่ยในสภาพของคนตาบอด นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขาฟื้นคืนชีพมาในสภาพที่ตาบอด นะเพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วคนคนนี้เขาจะบอกยังไงในวันอาคิเราะห์นะครับเขาก็จะบอกว่าก็ละร็อบบิลากอละร็อบบิลิมาฮะชัรตะนีอะมาวะกอดกุนตุบาซีรอเขาจะกล่าวนะครับว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทำไมพระองค์เนี่ยจึงทรงให้ข้าพระองค์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในสภาพของคนตาบอด นะเขาจะขอ จะกล่าวกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนี้นะครับว่าทำไมพระองค์ให้เขาคืนฟื้นคืนชีพมาสภาพของคนตาบอดนะทั้งที่ ข้าพระองค์เนี่ยเคยเป็นคนตาดีมองเห็นในดุนยาเนี่ยนะ ในดุนยาเนี่ยเป็นคนตาดีที่มองอะไรต่ออะไรเห็นนะแต่ ด้วยกับการที่เขาผินหลังจากการรำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่สนใจนะไม่สนใจที่จะศึกษาอัลกุรอานไม่สนใจที่จะหาความรู้ทางด้านศาสนาไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผินหลังให้เลยนะไม่สนใจเลยตรงนี้นะครับอัลเลาะห์เขาใช้เขาฟื้นฟื้นคืนชีพมาในสภาพคนตาบอดเขาก็ร้องขอต่ออัลเลาะห์ว่าข้าพระองค์เนี่ยอัลเลาะห์ให้ให้ข้าพระองค์เนี่ยในโลกดุนยาเนี่ยตาดีไม่ได้ตาบอดนะ แต่ทำไมฟื้นคืนชีพมาอัลเลาะห์ตะอาลาให้เขาตาบอดนะครับ อัลเลาะห์กล่าวนะครับว่าก็ละกะซาลิกาตัดกะอาติอายาตุนาฟานาซีตะฮานะวะกะซาลิกัลเยามาตุนซานะครับอัลเลาะห์บอกว่าเช่นนั้นแหละเมื่อโองการทั้งหลายของเราได้มีมายังเจ้านะเจ้าก็ทำเป็นลืมมัน นะและทำนองเดียวกันเนี่ยวันนี้เนี่ยเจ้าก็จะถูกลืมเช่นเดียวกัน นะอัลลอฮ์บอกว่าเวลาในดุนยาเนี่ยเวลามีอัลกุรอานมีอายะอัลกุรอานนะมายังเจ้าเนี่ยนะเจ้าก็ทำเป็นลืมทำทำเป็นไม่รู้หรือฟังแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ นะหรือไม่คิดที่จะหาความรู้นะทั้งทั้งที่ทุกวันนี้นะครับข้อมูลในในในอัลกุรอานนะครับถูกแปลมาหลายภาษามากและเราก็สามารถจะเข้าถึงได้อย่างง่ายดายนะครับเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าไปใน Google เราก็สามารถจะหาได้นะหรือจะเอาตำรับตำราที่เขาแปลแล้วเนี่ยนะเยอะแยะนะครับเอามาศึกษาดูมาอ่านมาหาความรู้นั่นคือสิ่งที่ที่เราสมควรที่จะต้องกระทำ นะครับแทนที่เรานั้นจะไปจะไปดูตำรับตำราอื่นอื่นจากอัลกุรอานนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มีนะครับมีก็มีพี่น้องเราหลายคนนะครับที่คืออัลกุรอานเนี่ยเอาเก็บไว้เลยไม่ได้ดูเลยก็ไปดูจากตำราอื่นนะไปดูจากข้อเขียนของคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันนะครับบางครั้งเราจะต้องดูเพราะหลักพื้นฐานอะกีดะห์ของเราเนี่ยก็คือต้องศึกษาข้อมูลจากอัลกุรอาน นะครับ เพื่อเพื่อเพื่อเราจะได้มีอะกีดะห์ที่ที่แน่นนะนะมันไม่โอนเอ็นเวลาไปรับแนวคิดแปลกๆใหม่ๆอะไรมาเนี่ยเราต้องมามาเทียบเลยนะครับว่าเอ๊ะมันสอดคล้องกับอัลกุรอานไหม นะครับถ้ามันแปลกๆมันไม่สอดคล้องกับอัลกุรอานเนี่ยเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะครับ ต้องอัลกุรอานแล้วก็สุนนะของรอซูลนี่มาก่อน นะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นนะครับว่าไอ้ความขัดแย้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราอันเนื่องมาจากว่าเราหันหลังให้กับอัลกุรอานหันหลังให้กับสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง นะครับมันถึงได้เป็นแบบนี้นะครับพอหันหลังให้ปั๊บเนี่ยครับมันก็ทำให้ชัยฏอนเนี่ยก็เข้ามาเลยนะเข้ามาเลยทำให้เราเนี่ยออกห่างจากอัลกุรอานไปเลยทางที่ถูกต้องมันก็จะพยายามจะปิดกั้นเรานะไม่ให้เราเข้าถึงให้ได้พยายามเสนอแนวทางใหม่ๆต่างๆนะอิสลามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาที่รอซูลนำมาบอกนั้นเราไม่ต้องมาเสียเวลาคิดพี่น้องนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาคิด เชื่อแล้วก็ทำตามอย่างเดียวนะครับศึกษาให้รู้ เชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามนะ แล้วก็รักษาการปฏิบัติของเราให้มันคงเส้นคงวาหรือให้มันมีความ เพิ่มขึ้นอีมานเรื่องของการอีมานนั่นเอง นะครับอัลลอฮ์บอกว่า เมื่อโองการทั้งหลายของเราได้มีมายังเจ้าเนี่ยเจ้าก็ทำเป็นลืมซะนะทำเป็นลืม ไม่ให้คำหนักไม่ใส่ใจไม่อะไรต่างๆพวกนี้ นะแม้ถ้ารอซูลจะบอกจะสอนจะปฏิบัติเป็นแบบอย่างอะไรเอาไว้อย่างไรเราก็ทำเป็นลืมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน นะครับ แต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมนะไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับบางคนนะครับบางคนนะอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นเพราะเราถือว่าเออเราก็เป็นมุสลิมแล้วเป็นลูกมุสลิมนะ ยังไงก็ได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอนอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับ คิดที่ผิดนะครับ แม้จะมีกะลิมาชาดาก็ตามอ่ะแต่ถ้าในในในการปฏิบัติของเราเนี่ยนะครับแสดงเห็นถึงการปฏิเสธ ปฏิเสธต่อโองการของอัลกุรอานปฏิเสธต่อสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เราก็จะต้องไปถูกลงโทษในวันอาคิเราะห์อย่างแน่นอนตรงนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศใน ในในในนรกที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรยายให้เราได้รับรู้เอาไว้นะครับบางส่วนนะที่พระองค์ได้บอกเรานะแต่ยังมีอีกเยอะที่เราจะต้องไปเจอนะแต่อัลเลาะห์บอกแล้วนะครับว่าการลงโทษของเรานั้นรุนแรงยิ่งนะครับอัลเลาะห์บอกนะครับกุลลามานะริยัตยุลูดุฮุมบัดดันนาฮุมยุลูดันไกรฮาเลียซูกุลอาซาบนะ คราใดที่ผิวหนังของเขาเนี่ยสุกไหมเนี่ยเราจะเปลี่ยนผิวหนังอื่นให้มันงอกขึ้นมาอีกนะแล้วมันก็จะถูกไหม้อีกแล้วเราก็จะเปลี่ยนขึ้นมาอีกอยู่อย่างนั้นแหละครับ นะครับจนกว่าจนกว่าเนี่ยบาปที่เราทำเอาไว้เนี่ยมันจะหมดไปหรือบางคนเนี่ยถ้าถึงขั้นเป็นกุฟรนะครับก็จะต้องอยู่ในนั้นตลอดกาลดาอิมันอาบาดาเลยนะครับเลียซูกุลอาซาบนะเพื่อให้เขาได้ลิ้มรสการลงโทษอันเจ็บแสบ นะครับนี่คือสิ่งที่ถูกเตรียมเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ฝ่าฝืนยะโสโอหังแล้วก็ดื้อรั้นก่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์บอกนะครับว่าเช่นนั้นแหละนะ ที่แกตาบอดเนี่ยเมื่อโองการทั้งหลายของเราได้มามายังเจ้าเนี่ยนะเจ้าก็ทำเป็นลืมนะลืมมันและในทำนองเดียวกันเนี่ยวันนี้เนี่ยเจ้าก็จะถูกลืมเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราได้รับรู้ในอัลกุรอานนะครับบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องไปเผชิญในวันนั้นนะครับถ้าเราเป็นคนที่เพิกเฉยละเลยนะครับหันหลังให้กับการรำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ไม่ว่าจะเสียงอาซานจะดังแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ทำเป็นหูทวนลมแล้วเป็นไม่ได้ยินนะครับ ไม่ได้ยินก็คือคิดอะไรคิดที่จะดำเนินชีวิตในดุนยาอย่างเดียวคิดจะจะประกอบอาชีพคิดจะประกอบธุรกิจหาเงินอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้แบ่งเวลาเพื่อที่จะสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งทั้งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ให้นะเป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งทรัพย์สินเงินทองที่เรารับเนี่ยก็เป็น เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทานให้ นะครับแต่ไฉนเลยเนี่ยบางคนเนี่ยยังเนรคุณกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ยอมที่จะสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้อง ใคร่ครวญแล้วก็ตระหนักให้มากนะครับเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเรานั้น ในดุนยาเนี่ยนะก็เพื่อที่จะหาริสกีมาประทังชีวิตมาเลี้ยงดูคนในครอบครัวของเรานะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เขาได้มีพละกำลังให้มีแรงมีแรงเพื่อทำอะไรเพื่อทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อรับใช้ศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในทุกๆมิติในทุกๆอย่างที่เรามีความถนัดนั่นเองวันอย่าได้หลงลืมตรงนี้นั้นบางคนนั้นหลุดเลยนะครับมุ่งมั่นเอาในดุนยาอย่างเดียวถามว่าเรารับความสำเร็จก็ตามในการทำงานในการหาริสกีต่างๆนะได้มีโอกาสได้มีเกียรติยศสูงส่งในสังคมถามว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อตลอดไปได้หรือไม่ มันเป็นไปไม่ได้นะครับเมื่อถึงจุดถึงเวลามันทุกอย่างเราจะทิ้งทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในดุนยานี่นะครับให้เป็นมรดกให้กับคนรุ่นหลังและเราก็จะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปตอบคำถามกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราใช้ชีวิตในดุนยาอย่างไร นะสิ่งที่เราใช้ที่เราสั่งเราปฏิบัติหรือไม่นะถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเลยเนี่ยนะเราเพิกเฉยเราละเลยเนี่ยวันข้างหน้าเราจะต้องถูกคิดบัญชีนะครับอัลลอฮฺตะอาลานั้นก็จะเป็นผู้ตัดสินที่ยุติธรรมที่สุดนะครับถ้าใครก็ตามที่ รักษามันรักษาอามานะของเขาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะประทานความดีให้กับเขาแต่ใครที่หันหลังให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครที่ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนการลงโทษนั้นก็จะได้กับเขาในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลูกุลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิมาลีวะละกุมวะลิซาลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์